มื้อนี้ปลาหยังนี่ ปลาหยัง
ปลาดูจ้ะ
โอ้ปลาโด
เนื้อจุ่มจิ้ม จิ้มจุ่ม
ปลาชะโดตัวใหญ่แท้
เอาไม่ได้70 บาทตัวนั้น
โอ้
บ่เบื่อเหลือเกินต้มปลา
เห็นก็ไทยลงฟงลงเฟซอะนะข้าวต้มก็ที่แซ่บอะนะ โอ้ยแม่ตัวนี้เนาะ
นี่8 ขีด 104 บาทเอา100นะ
โอเค
อ่อน
ไงเปียเลยมึง
บ่มีเพชรแปะซะ
แม่นมีไปซะคือใส่หมออย่างนี้
เอาแม่ค่ะที่เป็นว่างๆ
มันเป็นจังซี่ล่ะยายแดง
ฮะ
ก็เป็นจังซี่ล่ะ
คนหลายเนาะ
ดีฮอดดีนะ
ของกินกันหลายนำ
หลายบาของกินบ่ได้
ตลาดอย่างตำบลหนองแวงบ่เนี่ย
แม่นครับ
เออ เอาบรรยากาศมาฝากครับ ตลาดตำบลหนองแวงสารคาม นี่ ของกินหลายๆซื้อปลาคอไปต้มหมดทุกคน
กินเป็นไหมพวกนี้
ฮะ
ไม่อร่อยนะกินเป็นไหม
อีหยังเนี่ย
มกไข่ปลา
หมกไข่ขา
เออมกหม่อมไข่ปลาแซ่บเลย
หมกไข่ปลา บ่เราไปกินบ่เป็น
กินมาแบ่ง
ลูกผู้ใด
ฮะ
หมกไข่ปลา
อันหมวกเฮ็ดงานนำกันกับลูกชายเอาบ่ เอากิน
เขาเป็นคนไทยเขาบ่เคยกิน
เล่าว่าแต่ว่ากินบ่เป็น หมกปลาซิวนี่แซ่บ
ที่พักกัน ที่ตู้มาตัวไหน 5 บาทจ้ะ เป็นอะไร
ตัวน้อยอยู่นะบ่นี่ โอ้ตัวบ่เลยว่าตัวน้อยอยู่ เพราะว่าพ่อบูตัวน้อย เออ เอาตลาดใหญ่แฮง มีทุกมื้อเลยบ่นี่ ฮะ มีทุกมื้อเลยบ่ตลาด เออ โอ้
อาจิบัตรร่วมกันมามีแต่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ น้องเอ้ย
เนี่ยตลาดบ้านเฮา
ฮะโอ้ใหญ่ใหญ่แฮง
นี่ไงดอกไม้ค่ะว่าหลายเลย
ฮะ
กี่หลายกว่านี้ครับ
บ่ปะเนี่ยบ่หลายอีกอยู่ ของกินมันหลายเนาะแต่แบบของมันบ้านๆน่ะ
แพงว่าง
เดินเร็วหน่อยนะครับทุกคน FC เพื่อนน่ะ
คือแถวบ้านเฮาบ้านนอกเฮา
ไม่ได้ว่ามันแบบมากอะ
ขายดีปะ
พ่อแม่หนูจักคนในตลาดเนาะ <laughs> ว่าจักคนในตลาด
เมื่อตลาดกับคนบ้านนี้เรียกว่าคนบ้านนี้เนาะ
บ่
ไม่เผ็ดนะ
ไม่เผ็ดแต่ผมแล้วแม่
เออผม
ก้อยเนื้อก้อยเนื้อ
เดี๋ยวจะมีมะนางยังกระไดกระโดดเลยก็เมียบ้าน
นี่เฮ็ดของมาหลายมาก แผลเทียงก็เลยไม่เฮ็ดของ เอาเลยครับ
เอาผู้นั้นนั่งคือมาแมนผู้นี้ เปลี่ยนผู้นั้นแหนก็คือมา
ก้อยคั่วก็มี
คือใส่ชุดนักเรียน
ผู้ซอยแล้วหลายด้วยท่านสท
เนี่ยขอโทษโอ้ยนี่แหละเขาว่า
ผู้ซอยหลาย
ผิดกันจะได้ล่ะ
กูนี่เรื่องว่าหยอกดิ
เออ เดือมือนึง
โคเลโคเลโคเล
ขากันเนาะไปบ่อน
ก้อยเนื้อ
ได้ยังกัน เรากินได้ยัง เว้ย ไปที่นี่
ส้มตำก็เป็นชุด
60 บาทจ้า โลละ60 บาทค่ะโต๊ะถุงมัน60 บาทคือกันแม่โตน้อยจัง40 บาทจ้ะ
ตัวหน่อยตัวหน่อยแค่นั่งแค่อันนี้แค่อะไรตัวนี้
แพ้คือกันค่ะแม่ อันน้อยกับแพ้เรา
มีไหมเนาะมีเวลาไหม
ต้มไส้เราไปกินได้ที่ไหนลูกเอาไปหอดต้มข้าวเดียวนี่เหรอ
ไอ้จุ
อย่างกินเข้าไป
อืม แกะกินกับส้มตำสดๆแล้วเนี่ย แตงโมก็มีทุกคน
บาทเด้อค่ะบาททุกอย่างค่ะ
อันนี้50 บาทก็ซื้อ
อืม
กูซื้อมันน่ะก็ท่านได้กินหมดอยู่
นี่ผักกินกระลาบหรือไหมไปซื้อผักก่อน
ซื้อผัก
ไปเลยมันอยู่ในโดนอยู่
กำละ10 บาท
ก็สมบูรณ์เลย
ทำมากันนี่วะ
อืม
อันนี้เอานี่เนาะ
สมบูรณ์แห้งเนาะ
10 บาทครับ
มาเปลี่ยนหน้าดูเถอะ ย้ายไปไหน
ยายผู้ใดยายนั่นน่ะ ยายกลับบ้านแล้ว
มันใหญ่เด้เนี่ย อืม ใหญ่มากทุกคนเลย ตลาดหนองแวง ขออนุญาตถ่ายคลิปแล้วครับเด้ออย่าหนองแวงเลย พอขายหมากขายผู้
ใช่
เนี่ย อาหาร